อรุณสวัสดิ์ค่ะ เมื่อวานนะคะมีโอกาสมาดูแลสถานที่ตรงนี้นะคะ ซึ่งสะท้อนย้อนคำสอนหลวงพ่อทูลนะคะ หลวงพ่อบอกว่า เวลาเราดูแล ที่จะเอาหญ้าคาออกเนี่ยนะคะ จำเป็นที่จะต้องใช้ ความพยายามในการที่จะขุด ให้ถึงเขาเรียกว่าขุดรากอะเนี่ยเซาะไปเรื่อยๆท่านบอกนะคะ เนี่ย แล้วการที่แม่เห็นคุณค่าของคำสอนเนี่ยนะ แล้วแม่ก็จะเอาใจใส่ไงว่าแล้วรากมันอยู่ตรงไหนบ้างล่ะเนี่ยก็เซาะไปเรื่อยๆเซาะไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะ ซึ่งการเซาะเนี่ย หลวงพ่อก็บอกว่าจะต้องเอาออกให้หมดเพราะหญ้าคาเนี่ยนะ ถ้าเราไม่เอาออกหมดอะรากอะเขาพร้อมที่จะ เกิดใหม่แล้วก็จะงอกงามก็สะท้อนเหมือนกับจิต หญ้าคาเป็นสื่อให้แม่เข้าใจว่าจิตของเราที่มาเวียนว่ายตายเกิดอ่ะเพราะมันคาเลยสักอย่างนี่แหละนะ ไม่ว่าคา ยึดมั่นถือมั่นว่าเรื่องวัตถุสมบัติโลกว่าเป็นของเราอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะนะ เนี่ยก็เสาะไปเรื่อยๆนะหรือว่าไอ้ก้อนกายที่เรามาอาศัยเป็นบ้านใจแล้วก็คิดว่าเป็นกายของเราเนี่ยก็เสาะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะเห็นรากอันนี้ไหมเนี่ย เสาะไปเรื่อยๆเสาะไปเรื่อยๆเนี่ยหรือ เราเห็นว่า ไอ้ความดำรงชีวิตของเราเนี่ยนะ ไม่ว่าเราเกี่ยวข้องกับอะไรเราก็ไปยึดว่าเนี่ยเป็นความคิดของเราเป็นความเห็นของเรา มาวุ่นวายอยู่กับความไม่เข้าใจของตัวเองเนี่ยนะก็คือ เนี่ยเห็นไหมฮะเห็นรากไหม เนี่ยเราหลวงพ่อบอกว่าต้องขุดให้มันถึงแบบนี้เลยอ่ะ เพราะเนี่ยมันพร้อมเกิดใหม่ไง นะการที่เราใช้เวลา มีสติระลึกรู้นะ มีสมาธิตั้งมั่นในการระลึกรู้ว่าเราทำอะไร นะมีปัญญาที่จะใคร่ครวญไตร่ตรอง ที่จะถอดถอนตัวยึด ตั้งแต่ระดับหยาบๆใช้ปัญญาพิจารณาวัตถุสมบัติหรือก้อนกายของเรา แล้วก็มาพิจารณาว่าไอ้ตัวตนของเรา ในความคิดความเห็นผิดของเรามันอยู่ตรงไหน แทรกอยู่กับเรื่องอะไร นะในแต่ละ กับโลกสมมุตินะคะเนี่ยก็เหมือนกับต้องถอนต้องเอารากออกจริงๆเลยนะคะ แต่การที่แม่จะถอนง่ายเนี่ยนะ ไม่จำเป็นที่จะต้อง อาศัยวาระที่ มีความนิ่มของดิน อุปมาเหมือนการที่เราเจริญปัญญาก็คือคิดพิจารณาในการดำรงชีวิตโดยอาศัยหลัก พระธรรมคำสอนหลากหลายวิธีนะคะเช่นรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน รู้จักยอมคนไม่ไปเถียงกับใครไม่ทะเลาะกับใครอะไรพวกนี้ค่ะอันนี้ก็คืออบรมจิตของเราให้ มีน้ำธรรมว่ายอมแล้วมันดียังไง การเป็นคนนอบน้อมถ่อมตนดียังไงไม่เอาชนะใครเป็นยังไงเนี่ยก็คือให้ดิน เนื้อที่ของความเห็นผิดของเรามันนิ่มไปเรื่อยๆอ่ะนะการที่จะถอนความเห็นผิดคิดผิดมันก็จะง่ายเหมือนวาระเนี่ยเห็นไหมคะง่ายเลยโอ้ถ้ามาถอนตอน แข็งกระด้างเนี่ยนะจิตเนี่ยมันถอนยากนะ งั้นเราจำเป็นที่จะต้องอาศัย ทุกๆการเคลื่อนของกายใจอยู่ตรงไหนให้เห็นคุณค่าของ การเอาความจริง หรือเอาบุญเอากุศลนี่แหละแต่ละวันเนี่ย ให้จิตใจเรามีความเข้าใจความจริงที่เราจะถอดถอนตัวยึดของเราตัวไม่รู้ของเราที่เรียกว่าอวิชชาเนี่ยนะคะ ซึ่งหลวงพ่อทูลก็เน้นว่าอวิชชามันอยู่กับเราตลอดเวลานะ แต่ดูมันจะเป็นศัพท์ยิ่งใหญ่อะแต่จริงๆแล้วก็ไอ้ความไม่รู้เนี่ยแหละไม่รู้ว่า เราเกิดมาเนี่ยมาเอานู่นเอานี่เป็นนู่นเป็นนี่มีนู่นมีนี่แล้วเราก็ทุกข์กับสิ่งที่เราเอามีเป็นในแต่ละวันนะก็คือการถอดถอนในลักษณะของการอาศัยสื่อเรื่องหญ้าคาแล้วเราล่ะ ค้างคาอะไรในวิถีชีวิตเราต้องเอาออกหมดเลยนะคะ หลวงพ่อทูลเคยบอกว่าติดอะไรเอาออกให้หมดก็เหมือนเนี่ย รากมันติดกระดินอยู่ตรงไหนเอาออกให้เกลี้ยงเนี่ยนะคะ สัมผัสกับใบอะค่ะ ใบหญ้าคาเนี่ยนะคะจะเป็นใบที่ทำให้คันเนี่ยค่ะ แม่ก็เลยคิดว่า ควบคุมไว้ก่อนเนี่ยค่ะตัดไปก่อน รากอะมันก็มีอยู่นะฮะ แต่ว่าอะไรที่เราพอทำได้และมีเครื่องมือเหมาะสมเราก็ควบคุม เหมือนกันการที่แม่ใช้ชีวิตมาเนี่ยนะฮะ ตั้งแต่เริ่มเปิดตาปัญญาเฉพาะตนค้นพบ เรื่องราวของตัวเองเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นว่า เราคา ในหลายๆเรื่องยังไง แล้วการคาของเราเนี่ยเราจะพัฒนาแบบไหน คาเรื่องการ ใช้คำพูดอย่างเงี้ยค่ะ เราพูดกับ คนอื่นเนี่ยบางทีเราพูดยาวไป ก็เหมือนกับใบหญ้าคาที่มันละลานเนี่ย นะหรือการกระทำบางอย่างเนี่ยใช้เวลาไม่นานนักแต่เราก็ไม่มีปัญญาพอที่จะค้นหาวิธีที่เหมาะสมอ่ะ เราก็ใช้เวลามากเกินไปก็ไม่ต่างอะไรกับหญ้าคา นะฮะเนี่ยค่ะ แม่ก็เลยต้องควบคุมไว้ก่อน อัตตามานะทิฏฐิที่อยู่ในกระแสจิตของแม่เอง ช่วงปฏิบัตินั้นนะช่วงนั้นนะคะก็จะเห็นว่าเราพอทำได้ก็คือ ไม่พูด ไม่ทำที่จะไประรานให้คนอื่นเดือดร้อนเนี่ยค่ะก็ตัดไปก่อนนะคะค่ะ ที่เหลือยังไง ก็คือต้องไปค้นหาความเห็นผิดคิดผิดของแม่ที่ทำให้จิตเรายังค้างคาอยู่กับโลกสมมุติตรงไหน เนี่ยค่ะแม่ก็อาศัยการใช้เครื่องมือก็อันชิ้นเนี้ยอุปมาเหมือนปัญญาเฉพาะตนของแม่นะคะถึงแม้มันจะเป็นเครื่องมือน้อยนิดอะแต่มันพิชิตความเข้าใจถูก แทนความเข้าใจผิดได้นะแล้วตอนนี้มองมาถึงจุดจุดหนึ่งนะ แม่ก็ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะเส้นเนี้ยค่ะ เส้นนี้เนี่ย มันมาเจอ ความเห็นผิดคิดผิดอะ ที่เป็นอัตตามานะทิฏฐิของแม่เนี่ยนะ อุปมาเหมือนหินน่ะ เหมือนหินหรือเหมือน อะไรที่มัน มุดเข้าไปยากแล้ว นะ ค่ะนี่ฮะแต่อันเนี้ยออกได้แล้ว เมื่อแม่มีเครื่องมือที่เหมาะสมอะ ก็พอที่จะค้นเจอได้นะคะเนี่ย นี่ก็อยู่ใต้ซีเมนต์เลยอะดูสิคะเนี่ย นะแม่ก็ต้องใช้ เหตุและผลในการที่จะดูซิว่าเธอมีอัตตามานะทิฏฐิอะ ในการใช้ชีวิตอะมันส่งผลยังไง อย่างน้อยความเห็นผิดคิดผิดทำให้จิตเราวกวนแหละทำให้จิตเรากังวลเรื่องนู้นเรื่องนี้อย่างเงี้ยค่ะนะเนี่ยอันเนี้ยอัตตามานะทิฏฐิแหละ ตัวตนที่เรายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเนี่ยแหละนะคะเมื่อ แม่รู้จักแล้วรู้จักว่าไอ้นี่เนี่ยนี่แหละตัวเหตุเนี่ยตัวเหตุความเห็นผิดคิดผิดเข้าใจผิดในการใช้ชีวิตของแม่เนี่ยนะ เมื่อแม่รู้จักแล้วอะ อันเนี้ยแม่ก็ยังไม่ต้องทำอะไรกับมันหรอกนะแต่แม่เอา โอกาสเนี้ย ใช้เครื่องมือคือความคิดพิจารณาของแม่ เอาทุกเหตุการณ์อุปมาเหมือนเซาะดินออกจากบริเวณที่รากอยู่อะค่ะเนี่ยค่ะ นะ ถึงทำอะไรไม่ได้ตรงนี้ก็ทำอะไรได้ก็ทำไปก่อน นะค้นไป หาเหตุหาผลเพื่อที่จะรู้ว่าทุกโทษภัยของการมีอัตตา ในสิ่งต่างๆที่เราเกี่ยวข้องอะมันส่งผลกระทบเราเขาด้วยกันยังไงเนี่ยฮะนะเนี่ยเห็นไหมคะเห็น หญ้ารากของหญ้าคาก็เหมือนความเห็นผิดคิดผิดอวิชชาพาจิตของเราให้ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอ่ะเนี่ยนี่แหละรากใหญ่ นะคะค่ะแม่ก็ค่อยค่อยเสาะไป ในที่สุดแล้วเราก็ไปเจอจุดที่พอจะถอดถอน ดึงรากหญ้าคาออกได้ด้วย ปัญญาเฉพาะตน อันเนี้ยปัญญาเฉพาะตนที่จะอาศัยแต่การที่ใช้ปัญญาเฉพาะตน เรื่องบางราวก็ต้องใช้เครื่องมือทั้งใหญ่ทั้งเล็กนะทั้งแหลมทั้งทู่อะไรแล้วแต่แหละนะขอให้เราถอดถอน ความค้างคาใน ชีวิตของเราให้ได้ ค่ะ ค่ะนะวันนี้ขอแบ่งปันเรื่องหญ้าคา น้อมนำพามาให้เกิด การกระตุ้นเตือน ผู้ที่มีโอกาสฝักใฝ่ใส่ใจในการฟัง คลิปโดยอาศัยอุบายธรรมในครั้งนี้นะคะค่ะธรรมสวัสดีค่ะ